Ford Motor Company ได้เผยโฉม All New Ford Ranger 2022 Generation ใหม่ อย่างเป็นทางการ หลังจากที่ทยอยส่งภาพทีเซอร์ออกมาเรียกกระแสล่วงหน้าเมื่อช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา โดย Ford Ranger 2022 จะมีขุมพลังให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน และดีเซล รวมทั้งยังจะเป็นครั้งแรกที่ติดตั้งเครื่องยนต์ขุมพลังดีเซล V6 3.0 ลิตร บนตัว Ford Ranger เตรียมวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงปี 2022 ที่จะถึงนี้ ดีไซน์ภายนอก Ford Ranger 2022 Generation ใหม่ ได้รับการปรับเปลี่ยนรูปลักษณ์ใหม่หมดจากรุ่นที่ผ่านมา โดยได้รับกลิ่นอายของกระบะพี่ใหญ่อย่าง Ford F150 ที่วางจำหน่ายอยู่ในตลาดอเมริกา มาในสไตล์ที่ดุดัน กระจังหน้าใหม่ที่เป็นแบบแนวนอนขนาดใหญ่สีดำ ไฟหน้าแบบเมทริก LED รูปตัว C พร้อมไฟส่องสว่างขณะขับขี่ในเวลากลางวัน ซุ้มล้อแบบใหม่ที่ทำให้ตัวรถดูใหญ่ ออกแบบเส้นสายด้านข้างตัวรถให้ดูแข็งแกร่ง ชุดไฟท้ายที่ดีไซน์ให้เข้ากันกับชุดไฟหน้า ที่บริเวณฝาท้ายปั๊มโลโก้ Ranger ขนาดใหญ่ พร้อมกับปรับขยายในส่วนระยะฐานล้อให้ยาวขึ้น 50 มิลลิเมตร เมื่อเทียบกับ Ranger รุ่นก่อนหน้า นอกจากนี้ได้ออกแบบบันไดเหยียบข้างกระบะสำหรับการขึ้นลงกระบะท้าย พร้อมติดตั้งยางปูพื้นที่กระบะท้าย และหูยึดกระบะบริเวณราวเหล็กสำหรับยึดสัมภาระ อีกทั้งยังติดตั้งชุดไฟส่องสว่างที่ติดตั้งอยู่ที่ใต้รางกระบะด้านซ้าย และขวา โดยการปิด เปิดไฟ จะสามารถควบคุมได้ผ่านหน้าจอซิงค์หรือแอปพลิเคชัน Ford Pass ผ่านทางสมาร์ทโฟน และช่องจ่ายไฟในกระบะท้ายด้วยกำลังไฟถึง 400 วัตต์ รวมถึงช่องเสียบปลั๊กแบบ AC สำหรับการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ดีไซน์ภายในห้องโดยสารของ Ford Ranger 2022 ถูกออกแบบให้มีพื้นที่ใช้งานที่อเนกประสงค์ ตกแต่งด้วยวัสดุแบบบุนุ่ม มากับหน้าจอ Infotainment แนวตั้งขนาด 12 นิ้ว ที่จะเป็นหน้าจอสั่งงานทุกระบบภายในตัวรถ และระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync 4 ของ Ford พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ที่ชาร์จสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย คันเกียร์ถูกออกแบบใหม่เป็น Electronic Shifter ซึ่งเป็นคันเกียร์แบบสั้น ทำให้ดูล้ำสมัย ทำงานร่วมกับระบบเบรกมือไฟฟ้า เบาะนั่งแถวที่ 2 ปรับพับราบได้ มีที่เก็บของใต้เบาะที่นั่ง ด้านหลังมีช่องแอร์ที่คอนโซลกลาง และที่เก็บของที่แผงประตูทั้ง 4 อีกด้วย เครื่องยนต์ และสมรรถนะ ในด้านขุมพลังของ Ford Ranger 2022 จะมีให้เลือกทั้งแบบเครื่องยนต์ดีเซล และเบนซิน ได้แก่ เครื่องยนต์ดีเซล V6 3.0 ลิตรเทอร์โบ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบคู่ เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตรเทอร์โบ และเครื่องยนต์เบนซิน 2.3 ลิตร EcoBoost ในด้านตัวเลขสมรรถนะทาง Ford ยังไม่มีการเปิดเผยออกมา ในโหมดการขับขี่จะมีให้เลือกถึง 6 รูปแบบ ส่วนระบบขับเป็นแบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ที่จะมีให้เลือก 2 ระบบ ได้แก่ ระบบเปลี่ยนเกียร์อิเล็กทรอนิกส์แบบ Shift on the Fly และระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะแบบเต็มเวลา Set and Forget Mode Ford Ranger 2022 จะถูกผลิตขึ้นที่โรงงาน Ford ในประเทศไทย และที่แอฟริกาใต้ โดยจะเริ่มผลิตในปี 2022 รวมถึงออกวางจำหน่ายในปีเดียวกัน ส่วนรายละเอียดของชุดอุปกรณ์รวมถึงขุมพลังเครื่องยนต์จะแตกต่างกันไปแต่ละตลาด